สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบกลับมาแล้วค่ะ ดราม่าเดือดสนั่นทวิต เผยแชทแฉตุ๊กกี้ ฟ้องชาวเน็ต หลังวิจารณ์ปมณวัฒน์ทำแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งแรง โดนจวกยับขอไม่สนับสนุนผลงาน กลายเป็นดราม่าเดือดสนั่นทวิตเตอร์ค่ะ กับแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ พุ่งแรงแซงโค้งขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างรวดเร็ว เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เขียนข้อความอันนี้คือที่นางจะขู่ฟ้องเราที่นางออกมาแซะพี่ณวัฒน์พร้อมกับโพสต์แฉภาพทั้ง สาม ภาพ โดยภาพแรกเป็นภาพจาก ไอ จี Story ของผู้ใช้ Facebook ดังกล่าว ได้เขียนข้อความวิจารณ์แล้วก็แท็กไปหานักแสดงตลกที่มากความสามารถอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ว่า ตนเองเข้าข้างพี่ณวัฒน์ ตุ๊กกี้เท่ากับบูด อีกคน call out ยืนกรานไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นที่รัฐบาลมัวแต่เอาเข้ามาทำไม ทั้งๆที่ก็สามารถนำวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและมีราคาต่ำเข้ามาได้ แต่กลับพวกหล่อนที่เงียบเหมือนตายอยู่ในป่าช้า ไม่ call out ไม่อะไรเลย กะจะด่าคนที่ติดเชื้ออย่างเดียวว่าพวกเขาไม่มีความรับผิดชอบ จากคนมีศีลธรรมมีความรับผิดชอบสูง ที่ประชาชนแต่ละคนเขาติดเชื้อ ก็เพราะรัฐบาลบริหารจัดการต่างหากไหมล่ะ วัคซีนเขาก็ฉีดกันทั่วโลกอยู่ เหลือแต่บ้านนั่นแหละ จากนั้นนักแสดงตลกตุ๊กกี้ก็ได้เข้ามาตอบ ไอ จี Story ที่ถูกกล่าวถึงว่าขออนุญาตแคปนะคะ เจอกันนะ และในเวลาต่อมาเพื่อนของผู้ใช้ ไอ จี Story คนดังกล่าวก็ได้พาดพิงถึงตุ๊กกี้ แล้วก็ได้ส่งข้อความไปเพื่อที่จะขอโทษ แต่ตุ๊กกี้กลับตอบว่าไม่ทันละค่ะ พี่ทนายเจมส์เขาส่งเรื่องไปแล้วล่ะค่ะทำเอาโลกโซเชียลแห่โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และติดแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้เดือดสนั่นทวิตเตอร์ รวมถึงถามกลับด้วยว่าจะฟ้องเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ขอสนับสนุนผลงานอีกเลย เปราะบางมากๆเลยจ้า แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ พอโดนวิจารณ์ก็รีบวิ่งไปฟ้องเลยนะแหม ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่ไม่ขอสนับสนุนคุณตุ๊กกี้ค่ะ ผิดหวังในตัวพี่เขามากๆ แล้วจะได้รู้จักกับพลังของประชาชน ขอขอบคุณที่มาจากข่าวสดด้วยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากดารากอสซิบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ